ที่อยู่ตรงนี้มาก่อนที่เป็นหัวใจสำคัญของสมุดปกขาวครับ
นะครับพี่ๆชั้นพลอากาศตรีนะครับส่วนท่านผู้มีเกียรติ เอ่อท่านอื่นๆทุกท่านที่เหลือนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญที่อาคารรับรองอาคารที่
อ่า ก็ คือแผนพัฒนากองทัพอากาศ ตั้งแต่ปี
4 นะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะครับพี่ๆสามารถเดินออกได้นะครับบริเวณ
67 ถึงปี 80 ครับ ในแผนพัฒนานี้ที่ได้นโยบายจากผู้บัญชาการทหารอากาศคือ เราจะไม่พัฒนาแค่ด้านใดด้านหนึ่ง
ซึ่งข้อมูลนี้เปิดเผยและอยู่ในสมุดปกขาวอ๋อโอเค
เปิดเผยอยู่ในสมุดปกขาวครับ เราเราแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม เพื่อให้ครบการพัฒนาในทุกๆด้านของกองทัพอากาศ แล้วเราก็ใส่แผนงานแล้วก็โครงการเข้าไป สัญลักษณ์สีที่ปรากฏเนี่ยจะเป็นไปตามแนวทาง Roadmap ที่ที่ได้ชี้แจงกันไปหลายรอบครับ ก็คือโครงการที่เป็นสีแดงคือโครงการที่ใช้การจัดหาเลย โครงการที่เป็นสีเขียวคือโครงการที่ร่วมมือกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ส่วนโครงการสีเหลืองคือโครงการที่ริเริ่มและวิจัยพัฒนาโดยกองทัพอากาศ แล้วก็จะขยายผลต่อไปเพื่อไปสู่การใช้งานจริงในอนาคตครับโครงการสีแดงเนี่ยที่เกิดขึ้นก็จะต้องมี defense offset ในการที่จะคืนกลับมาให้ถนนสีเขียวและถนนสีเหลืองของเรากว้างขึ้นและเข้มแข็งขึ้นในอนาคตด้วย และอันนี้เราก็ใส่ทุกด้านเข้าไปตามตามระยะเวลาบางโครงการต้องเกิดก่อน แล้วก็ค่อยค่อยมาต่อด้วยอีกอีกระยะหนึ่ง
โอ้อย่างนี้นี่คือเธอภาคประชาชนก็สามารถมอนิเตอร์ได้เลยว่า
มอมอนิเตอร์ได้เลยครับ
ถึงช่วงไหนเราจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างก็โปร่งใสหมดเลยไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็จะทำอยู่ดีเราก็จะทุกอย่างมีแผนหมด
ครับ ครับ ทุกอย่างมาจากการวิเคราะห์เริ่มจากสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคง
อย่างเช่นตรงเนี้ยฮะ
ครับ
ฝูงบินหนึ่งศูนย์สองเนี่ย
ใช่ครับ
คุณเตรียมตั้งแต่ปีเจ็ดสองเลยคือแต่เราบอกตั้งแต่วันนี้เลย
ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะว่าว่าเจ็ดสองเนี่ยเราจะเริ่มละ
ใช่ครับ
ที่เราที่เราจะหามาทดแทนนะครับกระบวนการจะมีต้องต้องบวกมาข้างหน้าด้วยครับ กระบวนการ
แอมหนึ่งศูนย์สองคือปีหกแปด
กระบวนการ
ครับ
ในส่วนของการส่งกำลังและซ่อมบำรุง ก็จะสอดรับประมาณเจ็ดสองห่วงเวลาที่เครื่องมาพอดี
เครื่องเข้ามาประจำการ
อืมครับงั้นนี่เราก็มอนิเตอร์แผนได้เลย
ครับ
เพราะถ้าอย่างนี้ดีมากเลยครับ การวางแผนงบประมาณก็ชัดเจนใช่ไหมครับ ประชาชนก็รู้ชัดเจนว่าเราซื้อเพราะอะไรเราซื้อมาเพื่ออะไรลำดับความหลังเป็นอย่างไร
เป็นเป็น
เราวิเคราะห์สภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคง แล้วเราก็มากำหนดขีดความสามารถที่ต้องการ ในขีดความสามารถที่เราต้องการจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมืออะไรจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาบุคลากรอย่างไรจำเป็นที่จะต้องพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้เกิดขีดความสามารถนั้นอย่างไร ก็เลยออกมาเป็นแผนพัฒนาแบบนี้ครับ
มีมีเหล่าทัพเดียวที่ทำด้วยนะทัพอื่นไม่มี
ตรงนี้โปร่งใส
เรียกร้องด้วย
คือจะหาว่าผมก็เลยชื่นชม
เออ
กองทัพอากาศอย่างมากเลยครับคือ
เรียกเรียกร้องด้วยทำทุกปี
คือว่าภาคประชาช ชาชนเห็นความโปร่งใสแบบนี้เห็นความจำเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
คือความสัมพันธ์อันดีระหว่างพลเรือนกับกองทัพเนี่ยก็จะดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่
คืออย่างนั้นการจัดซื้อมันอธิบายถึงความจำเป็นเลยว่า มันจำเป็นอย่างไร มันซื้อมาเพื่อทดแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วเป็นการ warning ประชาชนก่อนด้วยว่า เออเขามีแผนนี้นะอ่า
อ่าแล้วถึงถึงแล้วไม่ให้ warning ประชาชน warning รัฐบาลด้วยว่า
ใช่
ถึงเวลาถ้าเกิดคุณอยากให้น่านฟ้าของของของประเทศไทยเรามีความมั่นคงใช่ไหมมันคือความปลอดภัยของประชาชนเนี่ย
จะได้รู้ ใช่ แบบ
คุณก็ต้องวางแผนงบประมาณให้มันสอดรับกับกับ
ใช่ไม่ใช่อยู่ๆแบบ
White Paper ด้วย
ไม่ไม่ใช่อยู่ๆแบบโผล่มาเลยซื้อเลยอะไรเงี้ย
ใช่
Chat Chat GPT
ครับ
เรามีศูนย์
ก็อย่าง
อ๋อใช้
ซอฟต์แวร์ศูนย์
เนี่ยตั้งแต่
ChatGPT
ซอฟต์แวร์จะเป็นคนพัฒนาขึ้น
เนี่ยปี 80 เนี่ยนะ
อ่าฝูงสอง
เริ่มมีโครงการจัดหาเครื่องบิน
ฝูงสอง
ไล่โจมตีทดแทนละ
ฝูง 403
ปี 80 ผมอายุเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้
6 6 7 อีก
ก็ก็อีกสิบอีกสิบสามป
13 ปีโอ้ผมเกือบจะเกษียณแล้วเนี่ยผม
ี
น่าจะปลดแล้วพี่
59 เนี่ย
ตอนนั้นเป็นตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีอะ
คิด
แปดแปดห้า
อ๋อตอนนั้นอาจจะถูกตัดสินแล้วก็ได้ฮะ
เฮ้ย
เพราะฝูงฝูงอีกฝูงที่ตามไปจะปลดประจำการเริ่มประมาณปีแปดห้าครับแล้วต้องปีแปดศูนย์ต้องเริ่มโครงการ
ต้องเริ่ม
ก็เนี่ยนะฮะใช่ไหมก็ก็มีลำดับของในการคิดนะฮะอย่างรอบคอบมากขอขอบพระคุณมาก
เริ่มครับขอบคุณมากครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดในฐานะกรรมาธิการ เราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรฮะก็ก็ในเมื่อโปร่งใสแล้วอะครับ
เออ เออนั่นน่ะดิ
ใช่ไหมฮะ
มาดู